สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel 17 ธันวาคม 2564 นำมาที่นี่แหละครับศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกก็เป็นการยื่นประกันตัว 4 แกนนำราษฎรคนสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไม้ระยองคุณไผ่ดาวดินคุณอานนท์นำพาและคุณเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์นะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันรวมสำนวนทั้งหมด 11 สำนวนเป็นอย่างต่ำนะครับต้องบอกว่าเป็นอย่างต่ำหลังถูกจองจำทั้งสิ้นก็มากกว่า 4 เดือนวันที่ 9 สิงหาคม 11 12 สิงหาคมและหลังจากนั้นอีกสักเล็กน้อยนะครับคุณไผ่คุณอานนท์คุณเพนกวินก็ถูก จองจำพร้อมๆกันก็นานกว่า 4 เดือนกลางเดือนสิงหามาถึงกลางเดือนธันวาหลังวันหวยออกแล้วนะครับ ไล่เรียงกันไปเลยแล้วก็เอาเรื่องราวมาเล่าฝากกันนะครับก็มาลุ้นประกันตัวก็แล้วกันมีหลายคดีก็เลยเป็นหลายสำนวนนะครับ วันนี้ก็อย่างที่นำเรียนท่านผู้ชมนะครับที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกก็มีการนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกันตัวเป็นภาษาชาวบ้านนี่แหละนะครับ ก็4แกนนำราษฎรสำคัญก็ประกอบด้วยก็สำคัญทั้งหมดนะครับมีอยู่4คนก็คือคุณภาณุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองแกนนำเครือข่ายเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยคุณจตุภัทร์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินก็เป็นแกนนำกลุ่มทะลุฟ้านะครับคนที่2คนที่3ก็คือคุณอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนเป็นคนที่4และนายพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน เป็นคนที่5นะครับแกนนำแนวเป็นคนที่4สิ แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ทั้ง4ท่านก็รวมเป็น11สำนวนนะครับที่จะขอ ประกันตัวในวันนี้ก็หลายคดีใหญ่ๆก็ล้วนแต่เป็น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112หรือว่าม.112 ว่าด้วยการหมิ่นเบื้องสูงนั่นเองนะครับก็ยื่นประกันตัวในคราวเดียวทนายความก็จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน วันนี้ก็แน่นอนแล้วนะครับคุณกฤษฎางค์ นุตจรัส เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของศูนย์ทนายก็ว่าได้นะครับให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายนักโทษการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง คือทั้งหมดทั้ง4ท่านถูกจองจำจากคดีการเมืองอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่อานนท์เพนกวินทั้ง4คนถูกจองจำมากกว่า4เดือนมาแล้ว ก็เพราะว่ามี2ส่วนด้วยการโดนคดีหลายคดีนั่นแหละครับแล้วก็ที่ยังถูกจองจำอยู่ก็เพราะว่าไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีแล้วก็ถูกยื่นถอนประกันตัวด้วยนะครับเมื่อได้ประกันตัวออกมาในคดีหนึ่งมีผู้มาร้องว่าผิดเงื่อนไขก็ไปจองจำอีกแล้วก็ไปติดอีกคดีอื่นๆไม่ได้รับสิทธิประกันตัวด้วยก็พ่วงกันไปนะครับ คุณกฤษฎางค์นะครับทนายความนุจรัตน์กฤษฎางค์ นุจรัตน์ก็จากศูนย์ทนายความ เปิดเผยก่อนเข้าฟังการไต่สวนนะครับวันนี้ศาลนัดไต่สวนอย่างที่นำเรียนส่วนใหญ่เป็นคดีมาตรา 112 รายละเอียดมีจำนวนมากแน่นอนนะครับ ความจริงศาลก็ได้เลื่อนนัดไต่สวนนะครับจากวันที่ 3ต้นเดือนนี้นะครับ3ธันวาคมก็มาวันนี้17ธันวาคม คุณกฤษฎางค์ก็ บอกว่าก็ รายละเอียดเยอะศาลก็เลื่อนมา ก็คงจะพิจารณารายละเอียดต่างๆด้วยนะครับก็เลยมีความหวังแล้วก็ขอให้ศาลมองเห็นสิทธิเสรีภาพของผู้ถูกกล่าวหาด้วย ส่วนแนวโน้มต่างๆนานาก็แน่นอนที่สุดนะครับ ก็ต้องรอคำสั่งศาลว่าจะไต่สวนแล้วจะให้ประกันตัวมีเงื่อนไขอย่างไรหรือไม่ก่อนหน้านี้เทียบเคียง คุณรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอีกท่านนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนก็ได้รับสิทธิการประกันตัวออกมาภายใต้เงื่อนไขติดกำไล EM จำกัดพื้นที่การ เดินทางนะครับอาจจะอยู่เฉพาะในที่พักอาศัยหรือในเขตกรุงเทพมหานครก็จะต้องมาดูรายละเอียด กันต่อไปนะครับดังนั้น มีความหวังก็มีความหวังมีความกังวลก็มีความกังวลในฐานะทนายความว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ด้านหนึ่งคุณกฤษฎางค์มองว่าหากเป็นภาษากฎหมายเรียกว่าเป็นความผิดต่อความมั่นคงแต่เป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าคดีการเมืองนั่นแหละ จึงอยากให้โอกาสจำเลยออกมาต่อสู้คดีตามที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็หลายคนเป็นเยาวชนเป็นนักศึกษาเป็นทนายความไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายนะครับ ในทางที่จะไป ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรืออะไรทุกคนก็ ยืนยันนะครับไม่ได้หลบหนีอะไรต่างๆแต่ ศาลที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวก่อนหน้านี้ก็ใช้คำว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมก็คือ กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกลัวว่าจะไปทำผิดซ้ำตามที่ถูกกล่าวหาแม้ว่ายังไม่ได้ตัดสินความผิดว่าผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาก็ตามว่าอย่างนั้นแหละ17ธันวาคมประกันตัว4แกนนำราษฎรไม้ไผ่ อานนท์และเพนกวินนะครับอย่างน้อย11สำนวนหลายคดีด้วยกันมาลุ้นกันถ้า ได้ประกันไม่ได้ประกันยังไงก็อีกเทปหนึ่งก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนี้รอบนี้ ก่อนเที่ยงรอบเที่ยงนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาก็แล้วการศาลท่านก็เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าฟังได้นะครับประมาณ30คนขึ้นไปสังเกตการดูไม่มีโอกาสได้นำภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับเพราะว่าในพื้นที่ศาลโดยเฉพาะในห้องพิจารณาคดีก็ไม่ได้ อนุญาตให้บันทึกแม้กระทั่ง บันทึกภาพบันทึกเสียงอะไรต่างๆนะครับ ก็ติดตามถ้าได้ประกันก็นู่นแหละหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็คงจะได้นำภาพ ต่างๆมาฝากกัน นะครับวันนี้ มีหลายคดีศาลอาญากรุงเทพใต้ก็มีวันนี้ก็พามานี่แหละศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกประกันตัว4แกนนำ11สำนวนนะครับ
ภาษากฎหมายเขาเรียกเป็นความผิดต่อความมั่นคง แต่ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือมันเป็นคดีการเมืองอ่ะ ที่ถูกกล่าวหานะ ควรจะให้โอกาสออกมาต่อสู้คดี ประกอบกับเป็นเยาวชนซึ่งมันไม่ได้มีอิทธิพลอะไร แล้วตามหลักรัฐธรรมนูญก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมก็เชื่อนะว่า ถ้าฟังเหตุฟังผลกันเนี่ย เด็กก็น่าจะได้ประกัน แต่ถ้าถามว่าความมั่นใจผมไม่มี ความมั่นใจเลยครับ